สำหรับการลบข้อมูลนะครับ ลบไฟล์ขยะไฟล์วิดีโอที่เราเคยชมใน Facebook นะครับ มีวิธีง่าย ๆนะครับ ก็ไปที่ Facebook นะครับผม แล้วก็ไป search นะครับ ตรงนี้แว่นขยายนะครับ นะพิมพ์คำว่า กิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี่นะฮะ บันทึกกิจกรรมเนี่ยนะครับนี่ บันทึก บันทึกกิจกรรมนะครับ นี่นะครับเราก็ เลื่อนนะครับไปที่ วิดีโอนะครับ วิดีโอที่รับชมแล้วนะครับ นี่นะครับนี่วิดีโอรับล้างประวัติการชมวิดีโอนะครับ ปึ๊บ นะครับ ล้างประวัติการชมวิดีโอ เราเริ่ม นะ ล้างประวัติการรับชมวิดีโอของคุณนะครับโอเคนะครับ ก็จะทำให้ Facebook ของเรานั้นนะครับ คล่องตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ลบวิดีโอนะครับที่เราเคยชม บางทีเราอาจจะต้องการลบวิดีโอที่เราเคยชม มันมีวิดีโอที่ผิดลิขสิทธิ์บ้างวิดีโอที่เราต้องการลบออกบ้างครับ ก็จะเพิ่มพื้นที่ให้กับ Facebook ได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับผม